วันนี้วันที่ 13 ตุลาคม 2567 นะคะ วันนี้เมื่อ 8 ปีที่แล้ว เป็นวันที่คนไทยหัวใจแหลกสลาย และร้องไห้ด้วยเรื่องเดียวกัน เพราะมันคือวันที่คนไทยทุกคนสูญเสียพระราชาอันเป็นที่รักของพวกเราไปตลอดกาล ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเป็นผู้ที่ทำงานหนักเพื่อประชาชนของพระองค์ท่าน มาตลอดระยะเวลายาวนานถึง 70 ปี พระราชวังของในหลวงไม่เหมือนพระราชวังใดๆในโลกนี้ พระราชวังของพระองค์ท่านไม่ได้สวยงาม แต่แสดงให้เห็นถึงความห่วงใย ความรักที่พระองค์มีต่อประชาชนของพระองค์ มีทั้งไร่นา โรงงาน และอื่นๆอีกมากมาย ที่พระองค์ท่านต้องการจะคิดค้นว่าจะช่วยประชาชนของพระองค์ท่านได้อย่างไรบ้าง คนไทยโชคดีมากนะคะ ที่มีในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านทำงานหนัก เพียงเพื่อให้ประชาชนของพระองค์ท่านอยู่สุขสบาย พระองค์ท่านเดินทางไปยังที่ธุรกันดารเพียงเพื่อต้องการเห็นความทุกข์ร้อนของประชาชน เพื่อที่จะมาคิดว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้ประชาชนของพระองค์ท่านมีความสุขยิ่งขึ้น ในหลวงไม่เคยบอกให้พวกเรารักท่าน ท่านบอกเสมอว่าให้พวกเรารักกัน เท่านั้นก็พอ แต่เราทุกคนก็รักและเทิดทูนท่านยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดในโลกนี้ ถึงแม้ว่าพระองค์ท่านจะจากเราไปแล้ว และคนรุ่นใหม่บางกลุ่มก็เริ่มที่จะจำไม่ได้แล้วว่าที่เราอยู่ดีกินดีกันทุกวันนี้เพราะใคร ซึ่งลิงก็มองว่ามันไม่แฟร์เลยสำหรับพระองค์ท่าน เพราะอะไรคะ แม้ว่าพระองค์ท่านจะจากไปแล้ว แต่ความดีของพระองค์ท่านไม่ควรจะถูกลืมเลือน สิ่งที่พระองค์ท่านทำให้กับพวกเรายังอยู่ตรงนี้ และมันก็เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่จะช่วยกันสืบสานปณิธานของพระองค์ท่าน รวมถึงบอกเล่าเรื่องราวของพระองค์ท่าน ในฐานะที่ลิ่งเป็นครูคนหนึ่งที่เกิดในรัชกาลที่ 9 ลิงมีความตั้งใจอย่างแรงกล้าค่ะ ว่าอยากจะสร้างสวน Gade-Ra-Da แห่งนี้ ให้เป็นสถานที่ที่เด็กๆจะได้ศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่มีความจำเป็น ที่จะทำให้พวกเขาสามารถอยู่รอดอยู่ร่วมและอยู่อย่างมีความหมาย ในวิถีของความพอเพียง ตามที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานไว้ให้พวกเรา และนอกจากที่สวนแห่งนี้ จะเป็นสถานที่เรียนรู้ถึงทักษะ ที่มีความจำเป็นในการใช้ชีวิตแล้ว ลิงอยากจะ สร้างสวนแห่งนี้ ให้เป็นสถานที่ ซึ่งรวบรวมสิ่งละอันพละน้อย ที่บ่งบอกถึงความรักที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 มีให้กับพวกเราปวงชนชาวไทยค่ะ โดยศาลาแห่งนี้นะคะ ลิงตั้งชื่อมันว่าศาลาในหลวงในดวงใจค่ะ ซึ่งภายในศาลาก็จะ ประกอบด้วยไวนิลนะคะ ที่เป็นภาพจดจำ ของลิงที่มีต่อในหลวง และด้านในก็จะ มีผนัง สองด้านนะคะ ด้านหนึ่งเป็นผนังในหลวงในดวงใจ และอีกด้านหนึ่งเป็นผนังเจ้าหญิงในดวงใจ เดี๋ยวเข้าไปชมกันนะคะ ในสวนแห่งนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานไว้ให้กับพวกเรา หนึ่งในนั้นก็คือหญ้าแฝกอันนี้นะคะ เป็นหญ้าที่สามารถหยั่งรากลงไปได้ลึกถึง 30 เมตร ดึงเอาแร่ธาตุที่อยู่ใต้ดิน ขึ้นมาบนดินในรูปของ ใบ ซึ่งจะนำมาใช้ในการปรับปรุงหน้าดิน นะคะ นอกจากนี้หญ้าแฝกยังสามารถใช้ในการยึดหน้าดินไม่ให้เกิดการดินถล่มได้อีก และนอกเหนือไปจากหญ้าแฝกแล้ว ในส่วนนี้ก็ยังมีอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปลานิล ยางนา ซึ่งเป็น ของล้ำค่าที่ในหลวงพระราชทานไว้ให้กับพวกเราค่ะ ทราบไหมคะว่าปลานิลซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนชั้นยอดของพวกเรานั้น มาจากไหน ปลาชนิดนี้เกิดจากน้ำพระทัยของในหลวงค่ะ พระองค์ท่านทรงตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้องหาแหล่งโปรตีนให้กับราษฎรของพระองค์ นั่นเป็นเพราะ ประเทศไทย ไม่ได้เป็นประเทศที่ ประชาชนทุกหมู่เหล่าสามารถเข้าถึง แหล่งน้ำตามธรรมชาติที่มี ปลาตัวใหญ่ๆให้กินได้ตลอดปี ประเทศไทยไม่ได้ติดทะเลในทุกๆจังหวัด ดังนั้น การหาโปรตีน ราคาถูกจากปลาหรือสัตว์น้ำอื่นๆนั้นจึงเป็นไปได้ยาก หลายคนอาจจะถามว่า เอ้า ก็ไม่กินหมูกินวัวไปล่ะนะคะ หมูกับวัวมีราคาแพงมากๆ และไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความสามารถที่จะ ไปซื้อหามาได้ ในภาคอีสาน การจะได้กินหมูกินวัวสักครั้งหนึ่ง ก็เมื่อ มีงานสำคัญเท่านั้น ถึงจะมีการล้มวัวล้มควาย ฆ่าหมูสักตัวหนึ่ง และด้วยเหตุนี้เองพระองค์ท่านจึงคิดหาทางที่จะ หา ปลาอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีเนื้อเยอะ และ ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว ในที่สุดพระองค์ท่านก็ได้ ทราบว่ามีปลาสีดำจากแม่น้ำไนล์ ที่น่าจะเป็นแหล่งโปรตีนให้กับประชาชนของพระองค์ได้ การที่จะไปขนย้ายปลาเหล่านั้นมาจากประเทศอียิปต์เป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆค่ะ เพราะอย่าลืมว่าปลาเป็นสิ่งมีชีวิต การเดินทางนานๆ จึงไม่อาจทำได้ ปลาอาจจะตายทั้งหมด และแล้วพระองค์ท่าน ก็ได้ทราบว่า มีเจ้าชาย จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องปลา และที่สำคัญเจ้าชายพระองค์นั้น มีปลาสีดำจากแม่น้ำไนล์ ไว้ในครอบครองด้วยค่ะ เจ้าชายพระองค์นั้นก็คือมกุฎราชกุมารอากิฮิโตะ ซึ่ง ต่อมาพระองค์ท่านก็ได้รับการสถาปนาเป็นพระมหาจักรพรรดิอากิฮิโตะนั่นเอง เมื่อพระองค์ท่านได้ทราบว่า มกุฎราชกุมารอากิฮิโตะได้ครอบครองปลานิลซึ่งพระองค์ต้องการอยากจะได้มาขยายพันธุ์ให้กับประชาชน พระองค์จึงทำในสิ่งที่ ต่อมาได้รับการขนานนามว่าเป็นการทูตหยุดโลกค่ะ หลวงรัชกาลที่ 9 ได้กราบทูลเชิญ มกุฎราชกุมารอากิฮิโตะ ให้มาเยือนประเทศไทย โดยในโอกาสนี้นะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ได้ พามกุฎราชกุมารอากิฮิโตะ ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่มอเกษตรค่ะ และหลังจากที่นำชมสัตว์น้ำต่างๆ ที่ค้นพบในประเทศไทย พระองค์ก็ได้ ทูลขอ ปลานิล จาก มกุฎราชกุมารอากิฮิโตะค่ะ ซึ่งทางมกุฎราชกุมารอากิฮิโตะก็ได้พระราชทานปลานิลจำนวน 50 ตัว ให้แก่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ และแม้ว่าปลานิลที่เหลือรอดมาจากการเดินทางจะเหลือเพียง 10 ตัวเท่านั้น แต่ ด้วย พระปณิธานอันแน่วแน่ และความวิริยะอุตสาหะ ประกอบกับ พระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านสามารถขยายพันธุ์ปลานิล จาก 10 ตัวเป็น 10,000 ตัว ภายในเวลาเพียง 1 ปีเท่านั้นค่ะ หลังจากที่ได้ปลานิล 10,000 ตัวแล้ว พระองค์ท่านก็พระราชทานต่อให้กรมประมงนำไปแจกจ่ายกับประชาชน ซึ่งก็เป็นเหตุผลทำให้พวกเรา มีปลา ราคาถูก เนื้อเยอะ ขยายพันธุ์เก่ง ได้กินได้ใช้อย่างทุกวันนี้ล่ะค่ะ นี่เป็นเพียงเรื่องราวบางส่วนเท่านั้นที่ลิ่งเลือกมาเล่าให้ทุกคนฟัง จริงๆมีเรื่องราวอีกหลายล้านเรื่องราว ที่เป็นเรื่องราวน่าประทับใจ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพ และความรักที่พระองค์ท่าน มีต่อปวงชนชาวไทยค่ะ เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 มีต่อพวกเรา วันนี้ ลิงจึง ตั้งใจ ที่จะ ปลูกยางนา และปล่อยปลานิล เพื่อน้อมรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ วันนี้ลิงก็ไม่ได้มาปลูกคนเดียวนะคะ ก็ได้เชิญ คนในครอบครัวแล้วก็เพื่อน มาช่วยกันปลูกยางนาด้วยค่ะ โดยในวันนี้เราจะปลูกยางนาทั้งหมด 9 ต้นนะคะ และนอกจากนี้เราก็จะปล่อยปลานิลทั้งหมด 99 ตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
ดินมีบุญแล้วได้มาอยู่ สบาย